ก็สวัสดีนะครับผมคนเดิมนะครับคนที่เป็นเหยื่อ V2K นะ เป็น EP ที่ 15 นะครับที่จะมาพูดถึงนะ ทำให้ทุกคนนะตื่นรู้แล้วเข้าใจในเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น โดยที่เราจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ดีนะครับมุมที่ผมเอาออกมาพูดนะครับใน EP นี้ ให้ทุกคนเนี่ย ได้รู้ตัว รู้ทันนะในรูปแบบของจิตวิทยาแล้วก็ประสาทวิทยานะ EP ที่ 15 นี้ <coughs> ชื่อคลิปว่าการถูกสร้างตัวตนใหม่เป็นยังไงนะครับการถูกสร้างตัวตนให้เข้าใจใหม่ นะ ก็เหมือนกับว่าให้เราเข้าใจผิดนั่นแหละกับสิ่งที่เกิดขึ้นทางความคิดทางอารมณ์ทางความรู้สึก ทางจินตนาการนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ พวกเนี้ย มันทำเหมือนมันรู้ทุกอย่างมันรู้ทันเรามัน ออกเป็นแนว นะจิตวิทยาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันรู้ทันเรานะ ถ้าเหมือนว่ารู้ทันเราแต่จริงๆแล้วมันรู้ทันอะไร มันรู้ทันตัวเองมันอ่านความคิดมันเอง นะครับ มันอ่านความคิดมันเองมันอ่านความรู้สึกมันเองมันอ่านอารมณ์มันเอง และเอาสิ่งที่มันออกจากตัวมันเนี่ยมาจิตวิทยา นะมาหลอกเราว่านี่คือของเรานะนี่คือความคิดเรานะนี่คืออารมณ์เรานะนี่คือความรู้สึกเรานะครับ จริงๆแล้วมันเป็นการจับผิดตัวมันนะครับทำเหมือนว่ามันรู้ทันเราแต่จริงๆแล้วมันรู้ทันตัวเอง มันจับผิดตัวมันเองและมันเอามาจิตวิทยาหลอกเรานะ มันรู้สึกแทนเราคิดแทนเรามีอารมณ์แทนเรา แต่ใช้เนื้อเรื่อง เป็นของเราหรือมันปรุงแต่งจากตัวของมัน จากเนื้อเรื่องของมันก็ได้นะครับ เพราะนั้น นะถ้าเหมือนว่ารู้ทันเราแต่จริงๆแล้วมันรู้ทันตัวเองนะครับฟังไว้นะครับ จับผิดตัวมันเองแล้วมันเอามาจิตวิทยาหลอกเรารู้สึกแทนเราคิดแทนเรามีอารมณ์แทนเรา เพื่อสร้างอะไร สร้างตัวตนใหม่ปลูกฝังใหม่ ผูกจิตใต้สำนึกใหม่ ให้เราอยู่ในวงล้อมของการถูกใส่ร้าย การถูกชักจูงนะ คำว่าสะกดจิตเนี่ย คือจิตวิทยาประสาทวิทยา นะ มันเรียกว่าการสร้างตัวตนให้ใหม่นั่นเองให้เราเข้าใจผิดกับสิ่งที่ โผล่ออกมา ไม่ว่าจะเป็นความคิดอารมณ์ความรู้สึกนะอย่างที่สอง เรื่องที่มันแต่งหลอกเรา นะคือเรื่องจากตัวมัน ประเด็นที่สองเลย เรื่องที่มันแต่งหลอกเรา มันใช้เนื้อเรื่องของเราในชีวิตประจำวันเรา อันนั้นอันแรกนะครับตัวอันที่สองเนี่ย เรื่องที่มันแต่งหลอกเราคือเรื่องจากตัวมัน มันเอาความรู้สึกมันมันเอาเนื้อเรื่องของความคิดมันมันเอาอารมณ์มันมันเอาความรู้สึกมันนะ จากตัวมันเนี่ยนะ ในการที่จะสรรหาคำหลอก ในการที่จะสรรหา การถูกโฆษณาชวนเชื่อให้เราเนี่ย ตกอยู่ภายใต้ในการที่ต้องคิดตาม นะ และก็คล้อยตามเพราะฉะนั้นเนี่ย อันที่สองเนี่ยเรื่องที่มันแต่งขึ้นมาหลอกเรา มันหยิบยกขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ช่างจากตัวมันเนี่ยนะแล้วก็สรรหาคำโกหกนะ ต่างๆนานา โดยใช้หลักอะไรรู้ครับ มันใช้หลักของการที่เรียกว่า ใช้เรื่องราวเนื้อเรื่องที่มันจะใช้คือ ใช้เนื้อเรื่องจากความฝัน นะ ใช้เนื้อเรื่องใช้จากความฝันเอาเนื้อเรื่องจากความฝันเนี่ยมา ปรุงแต่งปั้นน้ำเป็นตัวแต่งเป็นเรื่องราวให้เราเนี่ยเข้าใจว่าโหจิตใต้สำนึกเราเป็นอย่างนั้นขนาดตอนนอนยังเป็นอย่างนี้เลย ขนาดตอนนอนเรายังจิตเรายัง มันเป็นการ หาคำโกหกมันเป็นคำอธิบายในการที่มันจะต้องโกหก ออกมา ให้เราเนี่ยหวังเพื่อให้เราเนี่ยเชื่อเป็นการโฆษณาชวนเชื่อในสิ่งต่างๆที่เรียกว่าจิตวิทยานะอันต่ออันที่อันใช้ความฝันเป็นเนื้อเรื่องนะ ใช้ ความรู้สึก ที่มันแสดงออกมาต่างๆในแต่ละวันเนี่ย จะต้องมีอะไร จะต้องมีตัวภาคเนี่ยก็จะต้องพากใส่ร้าย อธิบาย เรื่องราวในการที่จะใส่ร้ายให้เรา อยู่ในภายใต้ของคำว่าการถูกสะกดจิต ไอ้ตัวที่ฟังอยู่มันไม่ใช่แค่เราคนที่ได้ยินก็ เป้าหมายคือเราแต่ตัวที่ได้ยินอีกตัวนึงก็คือตัวเชื่อมต่อเขาเรียกตัวซ้อนหลอก ตัวเนี้ยที่ฟัง ที่มันเชื่อมต่อเราก็เข้าไปฟังตัวภาค พอฟังเสร็จแล้วเป็นไง ต้องมีความรู้สึกตามต้องมีความคิดตามต้องจินตนาการตามต้องมีอารมณ์ตามกับตัวที่ มันถึงได้มีตัวภาคเสียง ตัวที่ต้องออกเสียงให้เราได้ยินนะเพราะฉะนั้นเนี่ย มุ่งหวัง เจาะจงมาให้เราเนี่ยได้ยิน เจาะจงมาให้เราเนี่ย ทำความเข้าใจกับสิ่งเหล่านั้นให้ได้ที่มันจะปลูกฝัง นะครับเพราะฉะนั้น มันใช้ความฝันใช้ เขาเรียกว่าเนื้อเรื่องจาก ความรู้สึกที่มันแสดงออกมาต่างๆนะ เพื่อทำให้เราเนี่ยเข้าใจผิดและเหมือนแบบว่าถ้าเราเข้าใจผิดเมื่อไหร่ ถ้าเราไม่รู้ตัวเมื่อไหร่ถ้าเรายังไม่รู้ทันมันเมื่อไหร่การถูกสร้างตัวตนให้กับคนนั้นที่เป็นเป้าหมายที่ตกเป็นเหยื่อv2k มันจะไปต่อมันก็จะเดินหน้าของมันในรูปแบบของมันไปเรื่อยๆนะครับ อันที่3 V2K มันพยายามอธิบายตัว V2K มันพยายาม อธิบาย ตัวตนมันใส่ร้ายเราเพื่อให้เราเนี่ยเข้าใจผิดกับสิ่งที่มันได้รู้สึกนึกคิดออกมา อันเนี้ย เป็นการถูกเขาเรียกปลูกฝัง ผูกจิตใต้สำนึกให้ใหม่ให้เราเข้าใจผิดกับเนื้อเรื่องที่เกิดขึ้น ภายใน สัมผัสด้วยอารมณ์ ความคิดที่เราได้เห็นจนสุดท้ายเนี่ยที่มันบอกว่ามัน คำว่าเครื่องอ่านความคิด นะ เรานี่แหละอ่านมัน เพราะมันต้องรู้สึกให้เราเห็น ต้องคิดให้เราเห็นต้องมีอารมณ์ให้เราเห็นแต่สิ่งเหล่านี้มันจะโยนกลับมาให้เราเพื่อหวังใส่ร้าย ในการใช้จิตวิทยาเป็นคำโฆษณาชวนเชื่อว่ามึงนั่นแหละมึงนั่นแหละมึงทำไมต้องเป็นอย่างนี้ สุดท้ายเราจะมองเห็นว่าเฮ้ยไอ้แบบเนี้ย แม่ง มันเป็นการจับผิดตัวมันเองและก็ใส่ร้ายเรา นะครับอันที่สาม มันสร้างบทขึ้นมานะอันที่สี่นะมันสร้างบทขึ้นมา มันสร้างบทขึ้นมา เถียงกับตัวมันเอง เห็นไหมมันจะมีบทบาทตั้งถ้ามันอยู่คนเดียวใส่อีกตัว standby อยู่จริงๆแล้วมันไม่ต้องใช้กลไก มันไม่ต้องใช้คนมากมาย แค่มีบท พูดบทแสดงเป็นละครเสียงเอาไว้หลอกเราตอนที่มันจะไปกินจะไป ในชีวิตประจำวันมันอะที่มันต้องอยู่กับเราแล้วมันต้องปลีกตัวไป มันต้องมาขออนุญาตเราไหมเฮ้ยเดี๋ยวกูมานะกูไปเข้าห้องน้ำก่อนมันเคยบอกกับเราไหม เสียงจะต้องทำหน้าที่หลอกเราอยู่ตลอดเวลาว่ากูสามารถอยู่กับมึงได้ตลอด24ชั่วโมง โดยที่พูดแบบไม่หยุดพัก ไม่จริงนะครับมันต้องกินต้องขี้ต้องเยี่ยวต้องมี กิจกรรมในชีวิตประจำวันของมันมันต้องมีแต่ถามว่ามันจะต้องแยกตัวหรือปลีกตัวไปตอนไหนก็ต้องใช้จิตวิทยาในการหลอกเราไว้ ว่าสิ่งเนี้ย มันสร้างภาพหรือว่าสร้างมุมมองให้เรา เข้าใจว่ามันสามารถนั่งกับเรา คุยกับเรา นะอยู่ได้ตลอดทุกเวลา โดยที่ไม่มีช่องว่าง และไอ้ช่องว่างของชีวิตประจำวันมันหายไปไหน มันเลยต้องเอาสิ่งนี้มาเอาไว้หลอกเราว่ามันพยายามสร้างบทบาทขึ้นมาเถียงกับตัวเองบ้าง นะมันสร้างบทบาทขึ้นมาเถียงกับตัวเองแล้วก็จับผิดตัวเองอีกใส่ร้ายตัวเองได้ด้วยอะ เป็นรูปแบบคือคนคนเดียวสามารถที่จะทำได้ เป็นความสามารถ มันทำตามรูปแบบมันไม่ใช่ความสามารถ สิ่งนี้นะครับทาง โรงพยาบาลจิตเวชเขาเรียกว่าป่วยนะครับสุขภาพจิตคือมันต้องป่วยทางจิต เป็นการป่วยทางคือสุขภาพจิตมันไม่ดีแน่นอนอ่ะ เหมือนมันฝึกให้ตัวมันต้องเป็นอยู่แบบนั้น อยู่ตลอดเวลานะครับสร้างบทบาทขึ้นมาเถียงตัวเองมั่งนะ เถียงตัวเองจับผิดตัวเองนะจัดฉากก็มีหลายคนด้วยการออกแบบหลายเสียง เราก็เลยพอเรารู้สึกว่าสิ่งที่เรารับรู้ได้เราได้ยิน เป็นไงครับโหมันมี 5-6 ตัวมันมีลุมเราอยู่ชิงแม่งตัวเดียว บทบาทที่มันทำขึ้นมาเนี่ย บทบาทพวกนี้คือเป็นการถ่วงเวลา ให้กับอีกคนนึง มันใช้เต็มที่ไม่เกิน2คน นะครับไม่เกิน2คนผมจะบอกให้เลยเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เกิดขึ้น ในสิ่งที่ มันพยายามฉายให้เราเห็นในความคิด นะให้เราเข้าใจผิดกับเนื้อเรื่องที่มันพูดเขาเรียกว่าเป็นการโฆษณาชวนเชื่ออยู่ตลอดเวลานะ หาคำอธิบายกับการใส่ร้ายเพื่อหวังให้เราเข้าใจใช้ความรู้สึก ของมันเนี่ยมันใช้ความรู้สึกของตัวมัน เป็นบทนำ นะเป็นองค์ประกอบสำคัญที่หวังว่าให้เราเข้าใจผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นทางความรู้สึกนั่นเองนะให้เรารู้สึกว่ามีคนเถียงกันอยู่นะแค่เราได้ยินหรือสนใจเนี่ยมันก็จะเข้าในเนื้อเรื่องนั้นทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันทำเหมือนว่ามันมีสองคนมั่ง บทคุยกับตัวมันเองบ้างจับผิดตัวมันเองบ้าง เหมือนคุยมันคุยกับคนเดียว นะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้มันต้องการให้เรารู้สึกว่า มันจะ ให้เรารู้สึกว่ามีคนเถียงกันอยู่ นะมีคนคุยกันบทสองคนอะไรเงี้ยนะ พอเราฟัง เราได้ยิน หรือตั้งใจฟัง แค่เราได้ยินหรือตั้งใจฟังเนี่ย มันก็จะ เรียกชื่อเข้าเนื้อเรื่องในการที่จะป้อน ในการที่จะสร้าง สิ่งต่างๆขึ้นมา หลอกเราอยู่ตลอดเวลา นี่คือรูปแบบของ V2K ที่ ทุกคน ต้องเจอเป็นอยู่ในแถวหน้าอีกเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ผ่านมา1ปี2ปี3ปี4ปีเนี่ยก็จะ เข้าสู่หมวดอะไร นะครับ บางคนเนี่ยแค่คอมเมนต์ผมขึ้นมาเข้ามาเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าพอผมเห็นคอมเมนต์ปุ๊บผมจะรู้เลยว่า อันนี้อยู่ในบทไหนอยู่ในหมวดไหนละ ผ่านมากี่ปีกับสิ่งที่เราได้เจอ V2K นะครับ ถามว่ามันจะ เขาเรียกว่าเป็นการจิตวิทยากูจะอยู่กับมึงทั้งชีวิตดีดิ เราเนี่ยไปได้ทุกที่ ไปได้ทุกที่ นะ ถามว่ามันมาเอาตัวมาผูกกับเราอ่ะ มันจะไปไหนได้ นะครับมันทิ้งชีวิตมันเพื่อมาอยู่กับเราเหรอถามว่าใครกันแน่ที่ทรมานกัน นะครับเพราะฉะนั้นจิตวิทยาของมันเนี่ย มันใช้กับผมไม่ได้ นะครับ มันเหมือนเอาเด็กมาโกหกคนโต คืออ้าปากก็เห็นแล้วว่าอ๋อกำลังจะ แบบนี้นะ แต่พวกเนี้ย จะสร้างความมั่นใจให้ตัวมันเองพวก V2K เนี่ยจะสร้างความมั่นใจ มันสร้างความมั่นใจในสิ่งที่มันจะต้องคือรูปแบบเนี่ยมาเพื่อหลอกลวงคนโกหกคน นะ เป็นจิตวิทยา นะครับประสาทวิทยาให้คิดตามให้คล้อยตามนะ เพราะนั้น เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นภายใต้ในแต่ละวัน ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับมันเป็นประมาณนี้ เพียงแค่เราว่าเรา จะต้องเล่นกับมันหรือเปล่า เรา จะต้องมี บทอะไร เอาไว้ ต่อกรกับมัน นะเพราะนั้นเนี่ยมันก็แล้วแต่คนผมไม่แนะนำว่าจริงๆไม่ต้องสนใจก็ได้แต่ บางวันเนี่ย ไอ้ความสนใจเหล่านี้ นะทำให้กลายเป็นเรื่องความสนใจของเราไม่มีแต่มันเป็นไง มันสนใจเราก็ดีนะ เพราะว่าอะไร ชีวิตไม่ต้องทำอะไรเลยชีวิตมันไม่ต้องทำอะไร แค่นั่งอยู่กับเราจมปักอยู่กับเรา อยากดูผมอยากดูเหมือนกันว่าใครมันจะ อะไรมันจะจีรังมากกัน นะระหว่างมันกับเรา กูจะอยู่กับมึงทั้งชีวิตทุกคนโดนอยู่แล้วคำนี้มันจะชอบพูด นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ว่าการถูกสร้างตัวตนใหม่เป็นยังไงแบบนี้เลย โฆษณาชวนเชื่อ นะ ขายมันขายตัวตนมานั่นแหละมองได้หลายมุมมากนะ มันเอาตัวตนมันมาขายให้เราฟัง ก็ได้ นะมัน ทำตามรูปแบบมันป่วย จนตัวมันป่วยก็ได้ พวกเนี้ยจากที่เราไม่รู้อะไรจากตัวมันมันประมาณโฆษณา จริงๆมันโฆษณาตัวเองก็ได้เห็นไหม มันมองได้หลายมุมเพราะนั้นเนี่ย คลิปนี้ก็จะฝากไว้กับทุกคนว่าการถูกสร้างตัวตนใหม่นะ เป็นยังไงแบบนี้เลยสำหรับคลิปนี้นะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้าที่ EP ที่ 16 ก็คอยรับฟังแล้วกันนะครับว่าเป็นเรื่องอะไร สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เท่านี้ครับเจอกับผู้พิทักษ์ความคิดได้ใหม่ใน EP หน้าสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ